เฮ้ย ได้ยินฉันไหม นี่แหละ ดูเหมือนว่าเธอจะถูกแยกไปที่ไหนสักแห่งนะ บางที่พื้นที่จุดนี้นั้นก็ไม่ปลอดภัยเลย จากนี้ให้เชื่อฟังให้เชื่อฟังฉันและทำตามคำแนะนำของฉันเอาไว้ นายเนื้อนายเน่ะเนื้อดิบควรย่างก่อน ควรมีแคมป์ไฟไว้นะ น้ำเป็นมลพิษ หาน้ำสะอาดดื่มดีกว่า แต่จะต้องมีเครื่องกรองน้ำซะก่อน เมื่ออุณหภูมิลงลดลงเธอควรอุ่นร่างกายไว้ จะจำเป็นต่อใช้ไฟจากแหล่งพวกนี้แหละ แน่นอนว่าเธอต้องปวด อืม ไม่ควรพูดนะ บ้างแหละ เพราะฉะนั้นห้ามเข้าห้ามขาดห้องน้ำโดยเด็ดขาด ฉันเชื่อว่าเธอทำได้ดี การรักษามีสี่วิธี จงแน่ใจว่าเมื่อได้รับบาดเจ็บจะแสดงดูแลตัวเองได้ ตอนกลางคืนจะอันตรายมาก บอกไว้เลย ตรงนี้ใช้บอกโพสโซนของเวลา เมื่อลูกศรถึงส่วนสีฟ้าจะเริ่มมืด และเธออย่าลืมจุดไฟไว้ก่อนที่จะมืดล่ะ สเนสเปนเนอร์เป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์สำหรับการซ่อมแซมสิ่งตะกอฉันจงแน่ใจว่าจะมีชีวิตอยู่จนกว่าเราจะไปช่วยเข้มเข้มแข็งไว้ สู้ๆ ขอให้โชคดี เดี๋ยวเราเล่นให้ตากัน
พากเสียงพากเสียงทีนี้ที่พูดพูดดิเฮ้ย นี่ฉันตัดไม้ดีกว่า เออเมื่อไหร่จะตัดได้เนี่ย อืม โอเคตัดได้แล้วได้ไม้มาสี่อัน ฉันจะปลูกต้นไม้ไว้ตรงนี้ ฉันจะตัดต้นไม้ตรงนี้เหมือนจะมีแอปเปิลอยู่นะ ตัดไปเรื่อยๆตัดไปเลย โอ้ มีแอปเปิลตั้งสองอันน่ะ เออ นี่ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ ไม่มีอะไร ไปดีกว่า เฮ้เดินมานานแล้วยังไม่มี มีต้นไม้แอปเปิลอีกอุ้ย นั่นไงต้นไม้แอปเปิล ฉันขุดดีกว่า มือก็เริ่มเจ็บแล้ว จะเป็นแผลสิ หูได้แอปเปิลมาสี่อันแล้ว ฉัน จะ ทำอะไรต่อดีนะ วางไว้ดีกว่า คราฟของอะไรดี เออไม่มีอะไรให้คราฟอะไร ไปดีกว่าได้ใบไม้มา
ยา
สอง ได้หญ้าหรือ มาสองอัน ไม่มีอะไรให้คราฟเลย อืมอันนี้คืออะไรนะ อุ้ยมีพวกเอาดาบ เอา pickaxe ดีกว่า เอาไปขุดต้นไม้เอาไปขุดหิน อุ้ย ฉันลืมไปหมดเลย ขุดหินเสร็จแล้วได้หินมากี่อัน สี่อัน
อืมเรื่อง
ฉันจะเก็บฉันไม่มีที่เก็บแล้วต้องเอาไปวางสักที นี่ไอ้ไก่อืมเดี๋ยวฆ่ามัน นี่ไม่ไม่ ตายเลย มันมีเสียงให้อยู่แล้ว เอ้ยอะไรเนี่ย
รอก่อนค่ะคุณผู้หญิงลืมกระเป๋าค่ะ
อ่ะ เออ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณป้า
นี่ ฉันได้อะไรมาเนี่ย ไม่รู้เลย ฉันเก็บเหล็กดีกว่า นี่เหล็กหรือไม้เนี่ย
เงินกับเล็ก
โอเคฉันไปแล้ว อะไรอ่ะขุดหน่อยสิ มันคืออะไรนะ คือก้อนหินกับอะไรนะ ทรายอ๋อ ฉันขุดก้อนหินอันนี้ดีกว่า น่าจะขุดนานนั่น ฉันจำฉันว่าไปแล้วมันขุดนาน pickaxe ไม่ใช่ที่ขุดฉันจะพังแล้ว เฮ้ยเอา pick เอาที่ขุดมาขุดต้นไม้ทำไม นี่ขุดดีกว่า ตีตี วางไว้ขุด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  โอเค ขุด ได้ต้นกับไม้มาอีกแล้วจะเอาไป craft อะไรดี craft ดาบดีกว่า โอเคแล้วก็ craft ที่ ขุดหินด้วย ฉันเอาที่ขุดเฮ้ยฉันขุดต้นไม้ตรงนี้ดีกว่า มันจะได้ต้นไม้เยอะนะอันนี้ ขุดต้นไม้เยอะอ๋อ ก็เยอะอยู่สี่อัน ขุดต้นไม้เล็กน่าจะได้น้อยนะ อันนี้เนี่ย โอเคได้สองอันเลย งั้นมาทำอะไรดีนะเอาขวานดีกว่าขุดต้นไม้เร็วขึ้น อะไรอ่ะ ทำไมมันมืดแล้ว ฉันจะต้องคราฟเตียงนอน สร้างบ้าน ฉันมองอะไรไม่ค่อยเห็น เหมือนอยู่ใน ที่มีแสงสว่างก็มันตอนกลางคืนนี่นะ ทำไงดี จะเริ่มกลัว ฉันเดินมาตรงยังไงนะ ไม่รู้เลย คราฟของ ไม่รู้จะคราฟอะไรเหมือนกัน ฉันไม่รู้หรอกว่า ปีศาจตัวนั้นมันจะโผล่มาตอนไหน แต่ที่รู้ๆก็คือ ยังไงฉันก็ ต้องรอดให้ได้ ครับครับครับไม่มีเฮียไม่มีเฮียอะไรให้คราฟเลยอะ ตัดไม้ดีกว่า ยังมาตัดไม้ตอนกลางคืนอีก นี่ ตัดไม้เลย เหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเสียงไก่นี่ว่ะ เอ๊ะไม่มีอะไรให้คราฟเลย ฉันจะคราฟอะไรดี ไม่เจอแกะไม่เจออะไรเลยอะ เสียงไก่ก็มาอีก เขาบอกว่าถ้าไก่ถ้าไก่ ร้องตอนกลางคืนเนี่ยห้ามทักอะไรเด็ดขาดเพราะมีเสียง เรียก มัน ฉันเดินมุมไหนนี่มอง เออเออเออฉันฆ่าไก่ตัวนั้นดีกว่า เก็บเก็บเก็บ ทำฉันจะตัดอันนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้ได้ไม้มาเหรอ ฉันได้ไม้มา เฮ้ยตอนกลางคืนไม่ใช่ดิตอนเช้าแล้ว
สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเรา ตอนนี้พวกเรากำลังหาวิธีไปหาคุณนะครับ ระหว่างนี้ผม ผมบอกไว้ก่อนคุณต้องไปหาหนังสัตว์มาสองอันนะครับถึงคุณจะสามารถคราฟเต็นท์ได้ ซึ่งเต็นท์จะทำให้คุณสามารถนอนได้นะครับ
โอ้โห
แล้วคุณก็พยายามหากระดูกด้วยนะครับ เพราะว่าก็ทำให้คุณสามารถสร้างกับดัก ฆ่าศัตรูได้ เพราะสิ่งมีชีวิตได้ เพราะแถวนี้ก็มีสิ่งมีชีวิตจำนวนมากอยู่
เฮ้ยเห็นหมูด้วยอ่ะฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอยู่แต่บ้านสบายๆกินหมูหัน
โอเคครับ ผมฝากข้อความได้แค่นี้
เออ เป็นอีกแล้ว เป็นที่อะไรอ่ะฉันไม่รู้นี่ ฉันจะทำยังไงดีนะ ฉันตัดอันนี้ดีกว่า มันคือถ่าน แล้วก็หินได้ด้วย ฉันจะตัดก้อนหินนี้น่าจะไม่ยาก อันนี้คืออะไรฉันไม่รู้เลย เหล็กเหรอเฮ้ยเหล็กมันเป็นอย่างนี้นี่อ่ะขุดดีกว่า อืมเมื่อไหร่จะขุดได้นะโอเคขุดได้แล้วได้หินด้วย เหล็กมันได้หินด้วย ฮะ
ไม่ใช่เงิน
เงินด้วยเหรอ เหล็กมันคือเงินเลย โอ้โหฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะนี่ แล้วก็ จะขุดต้นไม้ซะหน่อยไม่ต้องขุดหรอก ขุดดีกว่า ขุดทรายดีกว่า อย่างน้อยก็ได้หินด้วย โอ้โหได้หินมาสองอันเลย ขุดเหล็ก ไม่ใช่ดิอันนี้คืออ๋อกระดูก ขุดยาเฮ้ยไม่ใช่ขุด โอเคมันคือยา ฉันจะทำอะไรนะ ไม่มีอะไรให้ฉันทำเลยฉันมาฉันมาที่อันนี้ดิ ก็เก็บของไม่ได้ มีบ่อน้ำก็ไม่ได้ตกปลา นี่นี่ฉันฆ่าหมูดีกว่า เขาจะฆ่าได้ หมูดื้อจังเลย ที่นี่คราฟอะไรดี อืมคราฟไม่ได้มันมีที่คราฟอยู่คืออะไรนะมันคือเตียงหรือเปล่า ฉันมองไม่ค่อยออก อ๋อที่กรองน้ำ ฉันมีน้ำดื่มแล้วนี่ ฉันมีน้ำดื่มแล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อะไรอ่ะ ฉันวางตรงนี้ดีกว่า เครื่องกรองน้ำเหรอนะ เครื่องกรองน้ำ น้องใส่น้ำลงไป ได้น้ำหนึ่งลิตร หนึ่ง ฉันเอาน้ำมากินไหม เอาน้ำ มาไว้ตรงนี้กินดิ ได้น้ำเพิ่มแล้วเดี๋ยวฉันปวดคออีกทีไม่ทน นี่ฉันเริ่มเป็นหวัดแล้ว อืม ฉันก็ต้องการอาหารด้วย ฉันกินน้ำดีกว่า น้ำก็ไม่ได้ทำอะไรให้มันอิ่มได้ตอนกลางคืนแล้ว นี่มันผ่านไปแค่แป๊บเดียวเองนะเนี่ย เออ มองอะไรไม่ค่อยเห็น ฉันต้องหาเตียงนอนจริงๆ แต่เตียงนอนของฉันมันหาฉันยังทางเตียงนอนไม่ได้ ฆ่า ปีศาจ แล้วใช่ไหม โอ้ย ฉันอยากกินน้ำแต่ฉันไม่มีฉันเติมน้ำโอ๊ยโอ๊ยฉันโดน ฉันฆ่ามัน มันน่ากลัวมากเลยนะ ไปฆ่ามัน ฉันไม่เคยรู้นะเนี่ยว่ามันมีซอมบี้ในนี้ เฮ้ยอะไรเนี่ยฉันคราฟของดีกว่า คราฟได้แต่ของกระจอกกระจอกแล้ว ทำอะไรอ่ะฉันจะฆ่ามัน ไม่รู้มึงอย่านะ มึงตายซะตายตาย ได้เงินมาห้าบาท ช่วยอะไรได้ ฆ่าซอมบี้มันให้เงินห้าบาทไม่ได้ไงฉันสงสัยเหมือนกัน ฉันมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยนะ ตอนนี้กลางคืนก็อุ๊ยอุ๊ยซอมบี้ฉันกำลังจะพูดเลยว่าตอนกลางคืนตอนนี้มันก็กำลังจะจบแล้ว ซอมบี้ก็มาเยอะเหลือเกินเนาะ ต้องระวังตัวเป็นอย่างยิ่งนะ อยู่ดีๆนี่เจอฮีโร่บายไม่เอานะ โอ้ยอะไรอะ จะเช้าแล้ว ฉันฆ่าซอมบี้ให้มันตายให้หมดได้ได้เลยก็ได้นะ ได้เงินมาอีกสี่บาทเนี่ย เช้าแล้ว ก็จะเช้า เห็นซอมบี้เป็นครั้งที่สาม ซอมบี้ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ ถ้าเราเจอมันบ่อยๆทุกคน ตกใจหมดเลยอะเมื่อกี้ใบไม้ผ่านมานึกว่าซอมบี้ ฉันไปเฮ้ยฝนตก ฉันเอาน้ำจากฝนมากินได้ไหมเนี่ย อืม ฝนตกได้ไงเนี่ย โอ้ฉันจะขุดฉันจะเก็บของ ฉันเอาของฉันเอาเนื้อสัตว์มาตรงนี้ แล้วก็ เข้าไปที่มีอะไรให้ครับมั้ง มีน้ำเปล่า ไม่ใช่มีขวดด้วย ฉันไม่เอาขวดดีกว่าฉันมีขวดแล้ว เฮ้ยอะไรอะตาย เออจะโดนฆ่าตาย
ขอ ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ